มมาแล้วมาแล้วครับนี่อันนี้ก็คือเนื้อเนาะ กับเนื้อกับเนื้อเศษบังผสมกับเอ็นแก้วบังนะครับก็จะมีใส่ ใส่อ่อนใส่วัวเนาะ มาต้มครับนี่มาต้มให้เปื่อยๆครับเนี่ย โอ้หนูๆมีฮอด พังผืดติดพร้อมนี่ครับชิ้นใหญ่ๆเลยพังผืดแต่ว่าติดเนื้อนำนะครับนี่ คือว่าเนื้อเศษนี่ก็ไปเลาะเอามาจาก ชิ้นเนื้อ เอ็นแก้วเอ็นหยังที่ว่าติดอยู่กับกระดูกขาวัวเนาะครับนี่ ส่ำนี่ก็ต้มเปื่อยพอดีแล้วเนี่ย เปื่อยๆเลยนุ่มๆนิ่มๆเลยเนี่ย อืมกินอยู่ง่ายๆบ้านๆนี่เนาะ นี่นี่นี่ก็จะมีน้ำซุปต้มเนาะน้ำต้มเนื้อเปื่อยเนี่ย ต้มให้เขาเปื่อยๆเนาะ นี่จะได้มาตักเอา น้ำซุป ใส่ลงไปในถ้วยเลย เดี๋ยวไปปรุงครับไปปรุงทำพริกแจ่วขมครับ พริกแจ่วขม ก็จะได้กินกับ ต้มเศษเนื้อเปื่อยๆนี่ครับเอาจิ้มกับพริกแจ่ว พริกแจ่วขมเนาะ กำลังร้อนๆเลย ทำอยู่ทำกินง่ายๆแต่แบบวิถีบ้านนาบ้านทุ่งเนาะเมนูกินแซ่บกินนัวมื้อนี้ บ้านปลาสายเปย์ครับผมมาแซ่บมานัวนำกันกำลังร้อนๆเปื่อยๆเลยครับ นี่ถ้วยเปล่าก็วางลงไปเรียบร้อยแล้วเนาะก่อนอื่นมาใส่ บีบีวัวขมๆหนึ่งช้อนโต๊ะเนาะ ตามมักตามอยากนี่ผมก็จะใส่เพิ่มไปด้วย ผงนัวขยายความแซ่บของลิ้นรสชาติเนาะตามชอบตามนัวเนาะนี่ ใส่พริก ผงพริกป่นพริกผงหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ มาใส่ตามไปด้วยน้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ ถ้าไม่ถึงใจก็ค่อยปรุงเพิ่มเนาะนี่มาตามไปด้วยนะครับ หอมแดงหั่นซอยเป็นชิ้นเป็นชิ้นนี่พอดีพอดี ใส่ตามไปด้วยข้าวคั่วข้าวคั่ว กลิ่นหอมๆของพริกแจ่วขมๆนี่เนาะ พริกแจ่วขมกะกำลังพอดี นี่มาตามไปด้วย น้ำซุปต้มนี่ที่ได้เป็นน้ำนัวๆข้นๆเลยครับ อืมใส่ลงไปอีกนะเขาจะได้นัวๆนะ อืม คนๆคนๆ ให้นัวๆเข้ากันด้วยครับนี่ ถ้าเกิดว่าบ่ถูกปากถูกลิ้นเท่าไรก็ค่อยใส่พริก ผงพริกผงพริกป่น เผ็ดๆเพิ่มลงไปเนาะหรือว่าจะใส่น้ำปลาเพิ่มลงไปก็ได้ ถ้าอยากหอมจากหัวหอมแดงมากๆก็ค่อยใส่เพิ่มลงไปเนาะ นี่ มาคนให้เข้ากันนึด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 เลย พริกแจ่วพริกแจ่วขม หอมหัวแดง มาชิมรสชาติก่อนสิ อืม ว้าว ขมขมอำลำอำลำพอดีเลย บ่ขมมากเกินไปครับ บีวัวนี่พอดีพอดีหนึ่งช้อนโต๊ะนี่ จัดจ้านสมหิวสมอยากเลยครับ มามามาพร้อมกินอยู่กินแซ่บกินว่าน้ำกันนะครับ นี่ มือนี้ น้ำลายแตกจวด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 เลยครับ